คือตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่ไม่เชื่อนะครับว่าคีย์บอร์ดที่มันราคาแพงเนี่ยกับคีย์บอร์ดที่มันราคาไม่ได้แพงมากเนี่ยมันจะใช้กับเกม GTA ไม่ได้นะครับจนผมได้ลองใช้มาก็เกือบเกือบปีนะครับก็ผมจะสามารถสรุปได้เลยว่าคีย์บอร์ดที่มันราคา ของผมเนี่ยอะตัวนี้นะครับ Razer นะ Huntsman สาม ตัวนี้นะที่ผมลองใช้มานะครับเกือบเกือบปี คือข้อแตกต่างระหว่าง มันจะมีโหมดที่เรียกว่า Rapid Trigger กับโหมดที่ไม่ใช่ Rapid Trigger ซึ่งคีย์บอร์ดทั่วไปอ่ะจะไม่ไม่ไม่สามารถใช้โหมดนี้ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นคีย์บอร์ดที่มันมี Rapid Trigger เนี่ย ซึ่งของผมเนี่ย Razer Huntsman สาม เนี่ยมันจะมีฟังก์ชันนี้ ผมก็ลองปรับลองเซตลองจูน ลองปรับเล่นๆดูเนี่ย ลองเปิดโหมดนี้ดูเนี่ย ซึ่ง มันมีผลว่ะทุกคนนะครับ มันมีผลนะ เออซึ่ง Rapid Trigger เนี่ย ทุกคนอาจจะเข้าใจว่ามันใช้แค่ในใช้แค่ในเคาน์เตอร์ หรือว่าใช้ได้แค่ Valo เกมยิงใช่ไหม แต่หารู้ไหมครับ ผมลองใช้มาเกือบปี แม่งแตกต่างว่ะ เพราะส่วนตัวผมขับมานานเนาะ เป็นคนที่ขับมาแล้วก็ลองใช้คีย์บอร์ดมาหลายแบบแล้ว คีย์บอร์ดธรรมดา คีย์บอร์ดทั่วไปกับคีย์บอร์ดแบบเนี่ยตัวเนี้ยนะครับ ซึ่ง ข้อแตกต่างเลยที่ผมได้จากมันเลยนะ คือมันสามารถเซตปุ่มได้ เซต delay ปุ่มได้นะครับว่าเอออยากให้กดกดเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่อะไรเงี้ย ปุ่มมันจะทำงาน ซึ่ง มันเลี้ยวดีขึ้นว่ะ มันเลี้ยวง่ายขึ้น มันเลี้ยวคล่องขึ้น อ่า อย่างเช่นเลี้ยวตัว A ใช่ไหม มันคือแบบมันเลี้ยวได้เลยอ่ะ มันเลี้ยวแบบแบบมันไปเลยอ่ะ ทุกคนเห็นเห็นภาพไหม คือคีย์บอร์ดทั่วไปอ่ะ มันจะแบบ มันจะแบบต้องต้องกด A ต้องกดให้ปุ่มอ่ะ ต้องกดให้ปุ่มอ่ะ ลงถึงพื้นก่อนใช่ไหม ลงถึง เอ่อ ลงถึง ถึง ถึงสวิตช์ก่อนใช่ไหม แต่ถ้าแต่ถ้าเกิดเป็นคีย์บอร์ด Rapid เนี่ย ที่มันมี Rapid Trigger เนี่ย มันสามารถกด กดแค่นิดเดียว แค่แบบ แบบนิดเดียวอ่ะ มาทำงานแล้ว ถ้ากับว่าเราเราเราจะได้เปรียบคนอื่น ตรงที่ว่าเราเรากดก่อน อ่า ข้อดีคือเวลาเวลาเรา boost เบรกเนี่ยเห็นไหมเวลาเรา boost เบรกเนี่ยยิ่งมันต้องใช้จังหวะ เป๊ะให้มันถูกเนี่ย ใช้เป๊ะให้มันได้เนี่ย จังหวะกด boost มันต้องเป๊ะใช่ไหมยิ่งเราแบบยิ่งคีย์บอร์ดเรามันแบบ ยิ่งสัมผัสติดไวเนี่ย มันยิ่งแบบโอกาสที่จะ boost ติดมันก็ยิ่งแบบยิ่งชัวร์เห็นภาพไหมอ่า นะครับ ซึ่งผมลองปิดแล้วก็ลองเปิด เฮ้ยแม่งมันต่างกันมากนะ คือแบบ อ่ะ ผมตั้ง delay ตัว S ไว้ใช่ไหม แล้วผมก็ลอง boost ดูอ่ะ คือแบบมัน boost ง่ายมากอ่ะทุกคน คือแบบ แค่เราเอาเราแค่เราเอานิ้วไปสะกิดอะสะกิด S S S มันก็คือแบบ boost ให้เลยอ่ะ อ่า ใช่ ตอนแรกผมก็งงว่าถ้าเกิดเอาคีย์บอร์ดราคาแบบแปดเก้าพันมาเล่น GTA มันจะมีผลหรือเปล่าวะ เฮ้ยแม่ง คือมันทำให้เราขับง่ายขึ้นเยอะเลยครับ อ่า แบบจังหวะแบบ boost อย่างเงี้ย เนี่ย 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 อย่างเงี้ย เนี่ย อย่างเงี้ย เห็นไหม มันจะแบบ มันจะง่ายขึ้นเยอะมากเลยนะครับ จังหวะคุมรถเอยจังหวะอะไรเงี้ย มันแบบจังหวะเลี้ยวอย่างเงี้ย เออ และ มันไม่ได้ปรับได้แค่ปุ่ม ดับเบิลยู เอ เอส ดี นะ มันจะปรับปุ่ม space bar ได้ ปุ่ม control ได้ ปุ่ม shift ได้ ซึ่งปุ่มพวกนี้เนี่ย เป็นปุ่มที่ ขับรถอยู่แล้วนะปุ่ม shift ก็คือปุ่ม คุมรถอะไรอย่างเงี้ยปุ่ม space ปุ่ม spacebar ก็ใช่ นะครับเออสรุปแล้วเนี่ยผมลองใช้มานะเกือบปีก็คือแบบ เราก็ลองปิด ลองปิดกับลองเปิดซึ่ง เห็นผลมากอ่ะเออเห็นผลมากอ่ะว่าเออเปิดเนี่ยมันจะขับง่ายกว่าคุมง่ายกว่า boost เบรกง่ายกว่า ทุกอย่างมันจะดูแบบตอบสนองได้ได้ได้ไวกว่านะครับผม อ่าสำหรับคีย์บอร์ดของผมนะซึ่งเอามาสรุปให้เลยก็คือ ถามว่า Rapid Trigger มีผลกับ จี ที เอ ในฝั่งในแบบในเวอร์ชั่นขับรถไหมคำตอบคือมีนะครับอ่ามีนะครับ คำตอบคือมีนะครับนะและมีแบบ มีแบบมีแบบเห็นได้ชัดนะครับอ่าว่าระหว่างเปิดกับไม่เปิดเนี่ยแม่งพอเราขับเปิดไปจนชินใช่ไหมพอเราเปิด Rapid Trigger ขับรถไปจนชินใช่ไหม แล้วพอเราปิดแล้วเราขับเนี่ยมันจะแปลกๆเว้ยจริงๆนะ เหมือนเราเหมือนเราเปิด Rapid Trigger เล่น Valo อ่ะแล้วเราปิดมันจะแปลกๆใช่ไหมอ่าเหมือนกันเลยครับ ก็คือถ้าเราแบบ เปิด Rapid Trigger แล้วเรา เซตปุ่ม delay ปุ่มได้เนี่ยแล้วเราแบบเล่นไปนานๆจนเราชินเนี่ยแล้วพอเรา ปิดหรือว่าเราไม่ใช้ฟังก์ชันเนี้ยแล้วเราเล่นเนี่ยมันจะแบบหนืดๆมันจะแบบ ช้าๆอ่า นะมันคือ feeling มันจะประมาณนี้นะถามว่าทำให้ขับเก่งขึ้นไหมก็ตอบว่าอันนี้ชัวร์นะครับอันนี้ชัวร์เลย นะอันนี้อันนี้ไม่คือไม่ได้อวยนะอันนี้คือรีวิวจากใช้งานจริงนะมันทำให้เราแบบ boost boost เบรกคมขึ้นน่ะ boost เบรกคมขึ้นเลี้ยวคมขึ้น ไม่มี delay ไม่มีหน่วงแบบ อะไรอย่างเงี้ย ดูดิเห็นไหม เนี่ย ซึ่งคนทั่วไปก็ก็กดติดนะแต่ ถ้ามี Rapid Trigger มันก็จะเพิ่มโอกาสแบบให้เรากดเป๊ะไปอีกอ่ะเพราะว่าปุ่มมันน่ะกดแค่ นิดเดียวก็ติดแล้วอะไรอย่างเงี้ยพอเราขับผ่านเนินแล้วก็แบบ กดปุ๊บ เจอเนินก็กดปุ๊บ อย่างเงี้ยเห็นไหมอ่าเนี่ยปุ๊บ อ่าไม่ไม่ใช่เนินเมื่อกี้ <laughs> โทษทีอ่ะดู เนี่ย อ่ะแล้วก็การ double clutch ก็เกี่ยวนะ การ double clutch อะไรเงี้ยก็คือเกี่ยวนะทุกคนต้องลองต้องลองต้องลองใช้ว่ะอันนี้ผม พูดเป็นคำพูดไม่ได้อะแต่มันได้ผลจริงๆครับ แต่ ทำให้เราแบบ boost เบรกง่ายขึ้นแล้วก็ เลี้ยวดีขึ้นอันนี้คือ ขับรถนะ อันนี้ผมไม่ได้พูดถึงอาวุธนะอาวุธที่แบบ คนเล่นอาวุธเขาจะแบบมีกดสูตรเอยต้องกดสูตรนี้เอยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมคิดว่า Rapid Trigger เนี่ยมีผลกับอาวุธแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นเกม Valo เนี่ยอันนี้มีอยู่แล้วเนาะเคาน์เตอร์เนี่ยมีอยู่แล้วเนาะเกมยิงปืนต่างๆเนี่ยมีอยู่แล้วเนาะแต่เฮ้ยหารู้ไหม จี ที เอ ขับรถก็มีผลว่ะ เออเพราะว่าอย่าลืมว่าขับรถเนี่ยมันใช้ W เหมือนกันนะมันใช้ A S D เหมือนกันมันใช้ปุ่ม S ที่ boost brake มันใช้ control ในการคุมรถอ่ามันใช้แบบปุ่มพวกนี้ในการทำในการกดเหมือนกันการที่เรามีฟังก์ชันนี้เนี่ย มันก็จะช่วยให้เราแบบกดง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะ คลิปนี้ก็คือผมจะมารีวิวแล้วกันว่า Rapid Trigger เนี่ยที่มาอยู่ในคีย์บอร์ดราคาแบบแพงๆเนี่ย อย่างผมอย่างของผมนะ Razer นะ Razer Huntsman สาม เนาะก็ มีผลแบบชัดเจนมากนะ ในเรื่องของการ boost เบรก double clutch การเลี้ยว การการไต่มันมีผลนะ มันแบบ คือไม่อยากอวยอะ่ะ แต่มันเห็นผลจริงๆอ่ะ อ่า นั่นแหละ เพราะฉะนั้นก็ สุดท้ายแล้วก็ต้องอยู่ที่ฝีมือด้วยนะ ฝีมือของทุกคนด้วยว่า เออ ทุกคนแบบฝีมือเป็นยังไง แต่เรื่องฝีมือฝึกกันได้ครับ แต่ถ้าเกิดอุปกรณ์คอมดีก็ได้เปรียบไปอีกขั้นหนึ่งเหมือนกันนะ เพราะว่าผมเชื่อว่าคนที่ลงทุนซื้อคีย์บอร์ดราคาแบบนี้มาเนี่ย ไม่เอามาเล่นแค่ จี ที เอ แน่นอน อาจจะไปเล่น Valo ด้วยซ้ำอ่า ซึ่งมันสามารถทำให้หลากหลาย อ่า ซึ่งก็ ประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวคีย์บอร์ดของผมนะ ที่ใช้มา หนึ่ง ปีเต็มๆ เกือบเกือบปีอ่ะนับก็คือ ตัวนี้เลยนะครับนะ Razer Huntsman สาม นั่นเองนะครับผมก็ ยังไงไหนก็ขอบคุณมากครับ คลิปนี้ก็คือสาระนะ มาบอกข้อมูลดีๆแล้วกันสำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าเออ Rapid Trigger เนี่ยมันมีผลยังไงนั่นเองนะครับผม